ดังนั้น FC ทุกท่านลูกค้าทุกคนอย่าตกใจอย่าแปลกใจนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แคทได้ทำให้ทุกคนได้ดูนะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ คืออยากจะมาอธิบายเพิ่มเติม แนะนำเพิ่มเติมในส่วน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวของแคทนะคะ ถ้าใครเคยติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆ แคทก็จะบอกทุกคนว่าสีแดงของแคทนะ ที่เป็นสีแดงน้ำตาลนะคะ สามารถกลายพันธุ์เป็นสีเขียวได้ก็คือขวดนี้นั่นเองนะจ๊ะ เดิมทีแคทมีเพียงแค่สีแดงนะคะ ไม่เคยมีสีเขียวเลย แล้วดีคืนดีเขาก็กลายเป็นสีเขียวเกือบทั้งกระปุกและทยอยเป็นมาเรื่อยๆนะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะ พอกลายเป็นสีเขียวแคทก็ได้นำสีเขียวมาขยายหัวเชื้อนะคะ ขวดทั้งหมดนี้คือขวดที่ขยายหัวเชื้อสีเขียวทั้งหมดเลยนะจ๊ะ2ขวดนี้เป็น2ขวดล่าสุดที่แคททำการขยายหัวเชื้อเมื่อเร็วๆนี้เองนะ ที่ได้ทดลองขยายหัวเชื้อสีเขียวให้ทุกคนได้เห็นกัน นั่นก็คือขวดนี้และขวดนี้นะคะ ที่ทยอยขยายกันมา อันนี้ก็จะเป็นเมื่อวันที่3กุมภาเห็นไหม จากสีเขียวที่เราขยายวันนั้นนะคะ ที่ทำพร้อมกับสีม่วงแดงและสีน้ำตาลแดงนะจ๊ะ ถ้าใครจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูนะคะ การขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะแค่ทำให้ดูแล้ว แล้วก็ขวดนี้เพิ่งขยายเมื่อวันที่16กุมภานี้เองนะจ๊ะ ดูสิคะวันนี้นะ เขาได้เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งแคทก็ มี <laughs> ระบุวันที่ไว้อันนี้คือวันที่21มกรานะคะ ของเดือนที่แล้วนะ ขยายหัวเชื้อสีเขียวเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เขาเป็นสี น้ำตาลแดงขึ้นมาแบบชัดเจนมากนะ ตูดดำมากค่ะ น่าจะออกโทนสีม่วงด้วยซ้ำ พอเราเขย่านะคะ เขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลดำอะค่ะ มันก็จะออกไปทางสีแดงผสมกับสีเขียว พอผสมกันมากๆ มันก็จะกลายเป็นน้ำตาลดำนะคะ ถ้าใครเคยเล่นแม่สีนะ เขียวกับแดงผสมกัน มันก็จะเป็นน้ำตาลเข้มถึงขั้นออกเป็นสีเน่าๆนั่นแหละค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่เน่านะคะ สีเขียวเริ่มตกตะกอนเขาก็จะกลายเป็นสีแดงนะ บางทีออกจะเป็นสีม่วงด้วยซ้ำนะคะสำหรับขวดนี้นะคะ ที่เข้มที่สุด แล้วก็ขวดนี้นะคะ ขยายเมื่อวันที่ 21 มกราคมเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงของเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ แดงไม่ใช่แดงน้ำตาลนะคะ เป็นแดงแบบ แดงอ่อนๆนะคะ ถ้าเราเขย่าเขาก็จะกลายเป็น ลักษณะที่สีคล้ายคลึงกับขวดแรก คือสีน้ำตาลเข้ม แต่จะอมแดงมากกว่า ขวดนี้จะอมดำนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลเข้มอมแดงนะคะ จะดูสวยกว่าขวดนี้ด้วยซ้ำ เพราะว่าขวดนี้เชื้อสีเขียวค่อนข้างแรงนะ ขอบยังเป็นสีเขียวเลยเนี่ย ส่วนขวดนี้นะคะ เพิ่งจะเริ่มเห็นสีแดงชัดขึ้น แต่ว่าพอเขย่าก็จะเป็นแบบเขียวขี้ม้านะคะ ขวดนี้ <laughs> วันที่3 กุมภานะ เดิมทีเป็นสีเขียวสวยนะจ๊ะ พอมาวันนี้นางก็เริ่มกลายพันธุ์นะคะ เริ่มจะออกมาทางสีแดงละ แปลว่าหัวเชื้อสีแดงนะคะ พอเขาได้อาหารไปเนี่ย ความแข็งแรงของเชื้อก็เริ่มมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นกับหัวเชื้อสีเขียวของเรานะจ๊ะ ส่วนขวดนี้นะคะ ข้างล่างเริ่มเป็นสีน้ำตาลดำๆออกจะไปทางสีแดงนะคะ ไม่รู้นางจะรอดหรือเปล่าขวดเนี้ย แคทมองว่า <laughs> อาจจะไม่รอดเช่นเดียวกันนะ ดูสี เริ่มจะกลมกลืนมาทางนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ในส่วนของสีเขียว เพราะว่า FC หลายท่านลูกค้าหลายท่านได้ไป แล้วสีเขียวที่ได้ไปเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ใช่เขียวละ บางท่านเริ่มใสๆนะคะ เริ่มมีตะกอนนอนก้นแล้วก็เป็นสีใสๆเลย แคทก็ได้แนะนำไปว่าให้รีบเติมอาหารให้เขา คือบางทีเขาอาจ <laughs> น็อกอากาศ เปลี่ยนสถานที่แบบฉับพลัน <laughs> จากทะเลไปสู่เมืองหลวงนะคะ พอนางเข้ากรุงนางก็เริ่มช็อกนะคะ <laughs> เริ่มแบบกลายเป็นสีใสๆ เกิดตะกอนนอนก้นเนาะ ก็ตกใจกันอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่แบบ วันแรกที่เปิดออกมาเป็นสีเขียว พอทิ้งไว้อีกวันหนึ่งนางเริ่มเป็นสีใสๆนะคะก็กังวลกันว่าเอ๊ะเขาตรอมใจหรือเปล่าเขาจะตายไหมเชื้อจะตายหรือเปล่าก็ได้ทดลองให้ลูกค้าลองเติมอาหารให้เขาดูแล้วก็เก็บไว้ในแดดลำไรไม่แดดจัดเกินไปเนาะเพราะว่าพื้นฐานสีเขียวเนี่ย เท่าที่แคทวางไว้ตรงร่มตรงนี้ค่อนข้างจะแบบไม่โดนแดดแรงมากจะมีแดดลำไรแล้วก็แดดเป็นบางช่วงเท่านั้นเองเนาะ ก็ อย่าตกใจนะคะสำหรับคนที่ได้ไปสีเขียวของแคทกับสีน้ำตาลแดงเนี่ยเดิมทีเขาเป็นสีเดียวกันนะคะเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาว่า รอบนี้ฉันจะเป็นสีแดงเพราะฉันแข็งแรงกว่ารอบนี้ฉันจะเป็นสีเขียวเพราะฉันแข็งแรงกว่า <laughs> คือพูดให้มองภาพให้พูดให้เป็นการ์ตูนนะคะพูดให้นึกภาพออกว่าเชื้อสีไหนเขาแข็งแรงกว่าเขาก็จะออกมาเป็นสีนั้นนะคะสำหรับหัวเชื้อน้ำตาลแดงและสีเขียวนะคะ ดังนั้น FC ทุกท่านลูกค้าทุกคนอย่าตกใจอย่าแปลกใจนะคะนี่คือความมหัศจรรย์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แคทได้ทำให้ทุกคนได้ดูนะไม่ว่าเขาจะเป็นสีอะไรเราก็ไม่ควรทิ้งนะคะเราก็พยายามมาศึกษาดูเพราะยังไงซะเขาก็พื้นฐานมาจากเขียวและม่วงการที่เขาจะกลายเป็นน้ำตาลแดงเป็นเขียวเป็นม่วงเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งสิ้นเพราะเขาช่วยในการบำรุงพืชของเราให้เจริญเติบโตนะคะเขาจะร่วมกันช่วยบำรุงในส่วนของสีเขียวถ้าเขียวเข้มข้นดมดูแล้วมีกลิ่นสาหร่ายหอมเย็นๆนะคะเขาจะมีคลอโรฟิลเข้มข้นนะคะบำรุงในเรื่องของใบพืชของเราให้เขาแบบ มีการขยายของรูอากาศได้เยอะขึ้นดูดซับแสง ช่วยทำให้การสังเคราะห์อาหารได้ดีขึ้นนะคะในส่วนของสีแดงนะคะ สีแดงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของรากลำต้นทำให้รากแบบ โตเร็วรากเดินเร็วรากหากินเก่งรากแข็งแรงนะคะช่วยขยายรากให้แบบรากหากินได้เก่งนะคะแต่ว่าในดินของเราก็ต้องมีอาหารด้วยส่วนหนึ่งนะคะถ้าเราบำรุงแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เหมือนมือเหมือนเท้าให้เขาแบบหากินได้เก่งขึ้นขยันขึ้นแต่ว่าไปหาแล้วมันไม่มีปุ๋ยไม่มีอาหารให้เขากินนะเขาก็อาจจะแคระแกรนได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเราก็ต้องบำรุงหลายๆส่วนร่วมกันเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เหมือนอาวุธให้กับพืชผักของเรานะคะให้เขาหากินได้เก่งขึ้นส่วนดินของเราก็ต้องมีปุ๋ยพอประมาณนะคะอย่างพวกปุ๋ยหมักปุ๋ย ที่เราทำเสริมเข้าไปในพวกฮอร์โมนต่างๆนะคะเราก็บำรุงร่วมด้วยกันเนาะ นะคะ วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะคะ พามาแนะนำคร่าวๆว่าจุลินทรีย์ที่เป็นสีน้ำตาลแดงของแคทสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสีเขียวได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสีแดงได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเฉพาะสีน้ำตาลแดงเท่านั้นนะคะ ส่วนสีม่วงแดงของแคทยังไม่มีอาการกลายพันธุ์เกิดขึ้น เขาก็ยังคงเป็นสีม่วงแดงอยู่เนาะ ก็มาบอกเล่าให้ทุกคนได้รู้เพิ่มเติมในส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงของแคทนะคะ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับทุกคนที่ได้รับไปแล้ว กลัวจะตกใจและกังวลกัน ทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ให้ส่งข้อความหาแคททาง Facebook นะคะ ทางเพจ koonkat Life หรือว่าทาง LINE นะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาถามได้ตลอดเวลานะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นส่งรูปให้แคทดู เรามาช่วยกันแก้ไขช่วยกันดูว่าเราจะแก้ไขให้เขาเปลี่ยนไปในสีต่างๆ ได้อย่างไรบ้างแคทก็จะช่วยทุกคนทำจนกว่าจะทำหัวเชื้อออกมาได้สำเร็จกันทุกๆคนเลยนะคะ มีอะไรเราก็มาช่วยกันแก้ไขดูแลไปด้วยกันนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่คอยติดตามช่องคุณแคทไลฟ์นะคะแคทก็จะให้ข้อมูลให้คำแนะนำตามที่แคทรู้ที่แคทได้ทดลองทำในส่วนของจุลินทรีย์ที่แคททำขึ้นมานี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรอื่นๆแคทก็อาจจะยังไม่รู้มาก แต่ว่าถ้าสูตรที่แคททำอยู่นี้แคทก็จะสามารถบอกทุกคนได้เต็มที่เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ เล็กๆน้อยๆพูดเยอะหน่อย แต่ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่รู้ข้อมูลเนาะก็ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ส่งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แคทจะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามเท่าที่แคทและจะนำมาตอบให้กับทุกคนได้เนาะ ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมผลงานแคทด้วยนะคะ ว่าการทดลองต่างๆ กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีความมหัศจรรย์พันลึก <laughs> เนาะเขาลูกเล่นเยอะเขามีความมหัศจรรย์ในตัวเองด้วยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ตลอดเวลาที่แน่ๆเขามีประโยชน์นะคะ ถ้าเราใช้อย่างพอดีนะคะ เขาก็จะเกิดประโยชน์ให้กับพืชของเราเนาะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พูดเยอะแล้วนะ <laughs> บางคนอาจจะขี้เกียจฟังเนาะก็ฝากติดตามชมผลงานแคทด้วยนะคะ ถ้าใครได้รับประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแคทด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย <laughs> วันนี้อดโชว์หน้านะจ๊ะ